อะไรยังไง คู่จิ้นช่อง3พร้อมใจกันลงรูปนี้หลังมีข่าวซุ่มคบ ก่อนหน้านี้ถูกจับตาในเรื่องความรักอยู่พอสมควรเลยค่ะสำหรับคู่พระนางร่วมช่องอย่างเจมมา กับนักแสดงสาวพายรินรดาแก้วบัวสายเพราะมีข่าวซุ่มคบทำให้บรรดาแฟนคลับต่างพากันจิ้น ซึ่งทั้งฝั่งของเจมมาเองนั้นก็ได้มีการเคลียร์กับพายแล้วและยืนยันว่าสถานะของทั้งคู่นั้นเป็นพี่น้องกันนั่นเองค่ะซื้อเอ อย่างตัวของพายเองก็เข้าใจและไม่ได้ติดใจค้างคากับเรื่องนี้ และล่าสุดก็มีข่าวดีออกมาให้เห็นเมื่อทั้งคู่นั้นกำลังจะมีละครร่วมกันคือเรื่องเพราะรัก เป็นการประกบคู่กันกลัวเรกงานนี้แฟนๆก็ไปจิ้นกันต่อในทีวีได้เลยค่ะ ผมภาพที่ทั้งคู่ลงนั้นก็ยิ่งชวนจิ้นเข้าไปใหญ่เป็นภาพร้านอาหารเกาหลีที่ไทย หงหนึ่งซึ่งทั้งเจมมาและพายพร้อมใจกันลงนั่นเองแต่ต้องบอกก่อนว่าเป็นฉากในละครนะคะ เพราะรักเป็นเรื่องราวเริ่มจากในวัยเด็กของหญิงสาวชายหนุ่มมีคนบอกว่าเขาหน้าตาดี แต่เธอกลับเห็นว่าเขาเหมือนยักษ์ส่วนเขาก็เรียกเธอว่ายายหนูผี เธอสาบานว่าจะไม่มีวันให้อภัยและจะจำไปจนตาย ทว่าพรสวรรค์ที่ติดตัวมาทำให้เธอต้องกลายเป็นเจ้าสาวของเขาตอนอายุ 18 มีคนบอกว่าโชคดี แต่เธอกลับคิดว่านี่คือคำสาปที่ต้องหนีไปให้พ้นแต่โลกใบนี้กลมเกินไป เสี่ยงเขาเลยเดินกลับเข้ามาในชีวิตเธออีกครั้ง